พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเราอยู่ในสัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้า การทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือการทำที่ถูกต้องที่สุด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รับรู้ถึงการทำงานของพระจิตเจ้า ผ่านทางเอลียาและยอห์นบัพติสต์ ในการเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดที่กำลังเสด็จมา วันนี้พระนางมารีพรหมจารีและกษัตริย์ดาวิด ทรงนำให้เราได้ก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งในการต้อนรับพระองค์ ท่านทั้งสองได้เป็นแบบอย่างแก่เราด้วยท่าทีต่อพระประสงค์ของพระเจ้า พระนางมารียอมรับการเป็นมารดาของพระเยซูเจ้า ทั้งที่พระนางทรงมีแผนการชีวิตว่าจะทรงเป็นพรหมจารี ขณะที่กษัตริย์ดาวิดทรงมีแผนการจะสร้างพระวิหาร แต่ท่านก็ต้องยกเลิกแผนการนั้นเพราะไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการ ท่านทั้งสองทำให้เราได้รู้ว่า เราจะดำรงชีวิตสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ ด้วยการพร้อมน้อมรับทุกสิ่งตามพระประสงค์ ดังที่เราเห็นว่า เมื่อทูตสวรรค์กล่าวกับแม่พระว่า จงยินดีเถิด เมื่อได้ยินพระนางทรงรู้สึกกลัวเพราะยังไม่เข้าใจในความหมาย แต่เมื่อพระนางยอมรับแผนการของพระเจ้า และวางใจว่าสิ่งทั้งหลายจะมีพระจิตเจ้าทรงนำ ความชื่นชมยินดีจึงเกิดขึ้น เหมือนอย่างที่กษัตริย์ดาวิดต้องการสร้างพระวิหารถวายแด่พระเจ้า แต่กลับเป็นพระเจ้าที่ทรงทำให้เกิดสิ่งที่จะคงอยู่ถาวรสำหรับราชวงศ์ของพระองค์ โดยการที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดและได้เป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล พระองค์ทรงดำรงอยู่นิรันดร การอยู่กับพระเจ้าทำให้เราได้รับพระพรอย่างบริบูรณ์ เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ประทานแก่เราในพระเยซูเจ้า เราได้เตรียมพร้อมเพื่อจะพบพระองค์ รับพระองค์เข้ามาในชีวิตและติดตามหนทางของพระองค์หรือยัง เพราะหลายครั้งพระเจ้าทรงเรียกเราหรือมาหาเรา โดยที่เราก็ไม่ทันคาดคิด เพื่อที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่มีสุขในพระองค์ และเมื่อนั้นเราก็จะได้พบ สมบัติอื่นๆอันล้ำค่าดังที่นักบุญเปาโลกล่าวว่า พระเจ้าทรงประทานความรอดแก่มนุษยชาติ ผ่านทางมนุษย์ที่ยอมรับในพระประสงค์ของพระองค์ ข่าวดีนี้นำความรอดแก่ทุกคนที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าผู้ทรงเสด็จมา เพราะพระองค์ทรงนำเราให้ได้ใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้า นี่คือแสงสว่างที่แท้จริงของพระคริสตสมภพ ที่พระเจ้าประทานให้ตามคำสัญญา ในพระวรสารยังมีส่วนที่สอนเราอีกหลายเรื่อง เริ่มที่คำยกย่องของทูตสวรรค์ต่อหญิงพรหมจารีผู้หนึ่งว่า ท่านผู้เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตอยู่กับเธอ ทำให้เห็นถึงการที่พระเจ้าทรงทำให้บุคคลหนึ่งมีคุณค่า เพราะความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของพระนางไม่ได้มาจากตัวเอง แต่ทุกสิ่งเป็นไปโดยพระเจ้า และในขณะเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้รู้ว่า งานของพระเจ้านั้นขึ้นอยู่กับพระองค์เท่านั้น ดังที่ทูตสวรรค์กล่าวว่า เธอจะตั้งครรภ์และบังเกิดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู ไม่มีการถามถึงความคิดเห็นของพระนางมารีเลย แม้เมื่อพระนางจะทูลถามว่าจะเป็นไปได้อย่างไร ทูตสวรรค์ก็ยังยืนยันว่าพระจิตเจ้าและฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุดทรงเป็นผู้ทำให้เป็นไป พระวาจาได้เน้นเพียงเรื่องของการให้มีความวางใจ เพราะคำที่พูดว่า ไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทรงทำไม่ได้ เราได้วางใจพระเจ้าอย่างเต็มที่ในเรื่องต่างๆหรือยัง ยิ่งเราได้เห็นตัวอย่างจากพระนางมารีแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าหนทางนี้คือหนทางที่ดีที่สุด พระนางวางใจถึงวิถีทางที่พระเจ้าทรงจัดสรรให้ในชีวิต ซึ่งเมื่อยอมรับแล้วพระนางก็ผูกมัดตนกับพระเจ้า เพราะเมื่อสนิทสัมพันธ์แน่นแฟ้นในพระเจ้าแล้ว การดำเนินชีวิตก็จะเป็นไปอย่างมีชีวิตชีวา ดังนั้นเราต้องทำเช่นพระนาง เราต้องมองไปไกลถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าในชีวิต ไม่ปฏิเสธพระองค์ ขอให้เราได้แสวงหาสิ่งที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตว่าคืออะไร ตั้งใจค้นหาคำตอบในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เหมือนเวลาที่พระนางได้ถามทูตสวรรค์ถึงเหตุการณ์ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร ด้วยพระนางได้ตระหนักว่า พระนางไม่มีความสามารถที่จะทำให้สำเร็จไปได้ ดังนั้นคำตอบของทูตสวรรค์ที่ว่า พระเจ้าจะทรงทำงานผ่านทางพระนาง จึงทำให้พระนางได้มีความมั่นใจและวางใจในพระเจ้า ต่อสิ่งที่จะเป็นไป ดังนั้นการตอบรับของพระนางที่ว่า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามที่ท่านได้กล่าวไว้เถิด จึงแสดงถึงการมอบตัวแด่พระเจ้าโดยสิ้นเชิง เป็นความนบนอบนอบน้อมอย่างที่สุด เรื่องนี้จึงเป็นแนวทางการประพฤติของคริสตชน เราต้องมีความนอบน้อมและวางใจในพระเจ้า ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อให้เกิดสิ่งดีแก่ชีวิต สุดท้ายคือความแตกต่างในความคิดของแม่พระและดาวิด ที่เราเห็นได้จากท่าทีที่ดีเลิศของพระนาง พระนางไม่ได้สำคัญตนเองว่าเป็นคนสำคัญ ซึ่งต่างจากดาวิดที่พระเจ้าทรงต้องใช้นาธานไปเตือน เพื่อให้เห็นว่าอย่ารับใช้พระองค์เพียงด้วยพละกำลังของมนุษย์เท่านั้น เพราะมนุษย์นั้นรับทุกสิ่งมาจากพระเจ้า เราต้องทำกิจการที่เริ่มมาจากความวางใจในพระองค์ ผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา เพื่อเราจะได้สนิทสัมพันธ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระนางมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูเจ้า มอบตัวเราให้พระองค์ เพื่อให้คริสต์มาสนี้ได้เป็นเวลาที่เราได้พบและใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระนางมารีช่วยวิงวอนพระเจ้า เพื่อให้เราได้รับพระพรแห่งการช่วยให้รอด สามารถดำเนินชีวิตที่นอบน้อมวางใจในพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การมีชีวิตที่เป็นสุข ในความสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าตลอดไป
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อครารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเธอ